สวัสดี ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ที่น่าฮักสู้ขู่สุคน สวัสดีห้องครัวอนอัว ห้องครัว
มาโอนอัวอยู่เรื่อย
โม คุณแม่ครัวหมอนทองปื๊ดคือมาจึงคืงจางคางแท้โอ้โอ้โอ้
นี่เห็นบ่นี่
ปื๊ด ปลาแดกนัวอีกแล้วตำบักฮุงหยาบพม่าอีกแล้วตำบักฮุงหยาบพม่า พม่าเอามาให้อุ้ยคักขนาดอ้าวเพื่อนร่วมงานเออเอามาให้
ใส่บักน้ำเปรี้ยว
เมื่อนี้ตำนี่ยังนี่ ตำจะว่าตำเหลาตำซัวตำซะตำเสอะละอ่ะ มาแม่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  มามะ มามะ เอาข้าวมาอุ้ยชุกละหุกอีหลีมื้อนี้อ้นอัวครัวหมอนทอง
มาตะโอนอัวอยู่นี่ล่ะ
ข้าต้องโอนอัวแม่ครัวข้าบอกแต่น้ำกิกนี่สิเทียงไม่แห้งแล้วผมว่าท่านเฮ็ดหยังแล้วจะมามาคือสิบ่เศร้าบอกก็กิกดอกดีเห็นมานะก็เลยย่านเอาหัวกิกเป็นไผเดี๋ยวเดี๋ยวบังกันน่ะโอ้โหอันนี้ผักบุ้งสปอนเซอร์เก็บมาให้สดสดแล้วก็ไอ้นี่เส้นขนมจีนเส้นขนมจีนอบแห้ง ที่สั่งสั่งมาจากเพจแม่อุ๋ยเออกินแซ่บพุ่นละอืม มื้อนี้ <laughs> ป๊าดคือสูตรตำจากหนองคายเลยวะ ไอ้ไส้เส้นดองอันนี้ก็เป็นเส้นดองแดงเออ
อันนี้เส้นหยังบ่แม่นเส้น
จั่ว เออเส้นเส้นยาวเส้นยาวยาวตอนนี้ฮอดมหาสารคามพุ่นละโอ้ยบ่ตัดเลย นะของแม่อุ้ยนี่บ่ตัดเลยพุ่นละ อุ้ยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบัดนี้
เอาเสียวนี่ใส่ให้
อันนี้ อันนี้ไอ้ตีนไก่แบบลอกคราบ โอ้โอ้โอ้เอา โอ้ยโคกก็จะเม็นใหญ่กดเนาะเออ
ไปบอกมีไผซื้อโคกให้
เอา เอาคนเอาปะจัวดิอืม อ่าเออเอาพูดกันนี้ก็นะเอาน้ำปลาแดกขึ้นมามันก็ดู
ได้ที่ดี
ปัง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 โอ้โห โอ้โหเอาเอาเอาถาดเท่าที่ใส่พ่อและล่ะคุณแม่ครัว มามา
ฉ่ำบ่ฉ่ำบ่ฉ่ำบ่
ฉ่ำย่างขนาดปา ด
ฉ่ำไหม
ใส่ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกน้ำปลาแดก
ได้น้ำปลาแดก้
เอ ยอ่ะมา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 
จะสิใส่อีหยัง
หาถาดถาดฉันน่ะดิเอา เทจวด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 โอ้ยพุ่นให้ก็ไปหอดให้โคคุณ ปูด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 
ให้เข้าไปหอดได้รู้เลย
ปีดปีดปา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 ดถาดผ้าเขาหนึ่งป่ะเนี่ย อืม เบิ้งได้ถาดผ้าเขาหนึ่งอีหลีอีหลออีหลออีหลีอีหลีอีหลอ โอ้ย เบิ้ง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 น้ำปลาแดกเบิ้งน้ำปลาแดกท่านผู้ชมตีนไก่ลอกคาบเส้นขนมจีนอบแห้งแม่อุ้ยกินแซ่บพูดล่ะผักบุ้งจากสปอนเซอร์ใหญ่ไล่ใหญ่เก็บมาให้อุ้ยหน้าฝนออกได้ออกดีคักขนาดฟาดบึ้มขอบคุณเด้อผู้ใดก็สร้างล่ะที่มีส่วนในการได้เฮ็ดคลิปสนับสนุนเออผู้ใดเขามาเบิ่งแล้ว กด
ไล่กดแชร์
กดไลค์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 คือชอบไม่ไลค์ก็ชอบ <laughs> ไม่ไม่ไลค์ไม่ไลค์ ชอบกะไล่บ่ชอบกะไล่ว่าผิดเออมาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่มีผักบัวกินน้ำพร้อมแก้ไขมันคอเลสเตอรอล <laughs> เอาเอาสีแซ่บเลยเด้อบัดนี้สีแซ่บเลยเด้อบัดนี้มาเด้อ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 มากินกับมูมมามสารคามตามสไตล์สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมวันนี้
เอาวิวไปเอาจานมาใส่ดิมานั่งตรงข้างพี่
มีคน นี่เออมื้อนี้มีคนในเอียงก่อนมาแจมมาแจมมาแจมวันดีกินแซ่บนี่แม่ครัวหมอนทองอยู่ฝั่งนี้อันโน้นมิวมิวมามานี่เบิ้งอุ้ยเป็นแต่เสียบ่นี่เอา
ชิมน้ำเบิ้ง
เออผู้หลับอันคุณ
อืมปลาแดก
อืม มา
คือนัวแทบปลาแดก
ขออนุญาตใส่มือท่านบุญใส่ซ้อนแล้วแต่เบิ้งเบิ้ง
อืม
สาใจผักบุ้งวันนี้อืม
มิวมาทางนี้มิว
ผักบุ้งมากอีหลี
มิว
โดยเฉพาะใบแบบจังซี่ผักบุ้งหน้าผักบุ้งหน้าอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมตอนท้าย
แล้วก็เส้นแม่อุ๋ยกินแซ่บขนมจีนสดโอ้ยพูดผิดขนมจีนอบแห้ง
อืม
แล้วก็ตีนไก่ลอกคราบแม่ครัวหมอนทอง
พูดผิดพูดใหม่ก็ได้
อืมอ่ะ
อืมปลาร้าคือนัวแท้
อืม
ปลาร้าของอีหยังเนี่ย
ปลาร้าครูอาคุณหญิงปลาร้าคุณหญิงปลาร้านัวคุณหญิงเบิดไปเฮ้าเขาสั่งมาเขามีเป็นรอบเขาเด้สันนั้นไหนอืม
อืม
เนี่ยอืม
เจ้าของ
น้ำปลาร้าคุณหญิง
อืม
เจ้าของปลาร้าก็แซ่บนัวปะยัง
อืม
น้ำปลาร้าคุณหญิงแซ่บอันนี้
อืม
จะเบิร์ดแล้วไหม
อืม อืม
ดู
อันนี้เขาไม่ได้เขาปิดได้ไม่ได้หายจริงอ่ะเขาไม่ขายตลาด
อืม
เขาไม่ได้ขายตลาดอืมอืม
นี่ครับเตรียมมาต้มมามามาบอกกินแล้วครับบอกกินแล้ว
เนี่ย ไอ้นี่ของคนข้างๆ
ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
แต่ไม่ได้สนใจเลยอาหารญี่ปุ่นฮะคุณหมอนทองเขาไม่ได้สนใจอาหารญี่ปุ่นได้ป่ะ
คนสนใจแล้วบัดนี้
เอาอาหารเอาอาหารอัน
เส้น อืม
อีสานละ
เส้นเงี้ยวๆหอดมหาสารคาม
คือเส้นมันยาวเนี่ยเอ้ย
ยันสามปีอยู่หมด
อู้สิบแฮง
ยันสามปีอยู่หมด
ต้องเอาขึ้นมาให้เบิด
ยันสามปีอยู่หมดแก
อืม
อืมก็มาเดือเดียงด่างใส่ซ้ำนี่ก็ไรเนี่ย
เด้อเดียงดังเดียงเด้อเดียงดัง
เดือเดือเดียงเดือเดียงเดือเดียงด่างอืม
กินนี่แก้มเหรอ
อืม
สดน้ำปะ
นัว
อืม
น้ำปลาร้านัวคุณหญิง
อืม
ตาคุณหญิง แต่เนี่ยเอามาปรุงเพิ่มได้เนี่ย
อ่ะ
เออไอ้สันเนี่ยเทใส่เบิดนี่ก็เบิดขวดตัว
บ่ได้มีน้ำแบบ
อืม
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 อันนี้แก้คอเลสเตอรอลอืมเปล่าเด้อ
สดน้ำก่อน
อืม
นัว
มันนี่เส้น
นัวพอดีก็แซ่บ
ข้าวปุ้นต้มโดนต้มโดนก็แช่น้ำโดนก็สมือ
อืม
อืม
เจ้าเคยกินน้ำนั้นคุณน้ำขิงน้ำแก้ววะ
บ่อยากยุ่ง
เขาบีบไม่ไหม
อืม
กินมาม่าแล้วไปเนี่ย
อ้าว
เขาบีบไม่ไหมใส่อันใส่ต้มผักแบบนี้
ล่ะ
แซ่บแซ่บ
เห็นเคยเห็นอยู่แต่ว่าท่านเคยกินก็ปุ้นน้ำขิง
เราเราเออเรามีน้ำขิง
ไปแล้ว
อืม
สดน้ำไหม
มันเป็นยังไงคะ
อืม
อาการเป็นไงวะ
มันบามันสิกินมามามันมันเอาขึ้นไปคือเก่าแหละเด้เนาะ
เอออันนี้มันแซ่บกว่าใช่ไหม
อืม
อืม
กินมาม่าป่ะนะ
เราสิกินมามากันเถอะ
ไปกินมาม่าได้คำหนึ่งวะ
อืมเดี๋ยวก่อน
อืม แม่กูว่าไปกินมาม่าได้คำหนึ่งหนีไปทางปลาแดกแล้ว
อาหารญี่ปุ่นมันอยากกินอาหารอีสาน
โอ้ยเสียนบักคุ้งพม่าไหม โกโบริ โกโบริเอามาให้พม่าโกโบริ
มาเด้อมาเด้อ
ซื้อ <coughs> พม่าแต่ซื้อ <laughs> ซื้อญี่ปุ่นอ่ะ
แซ่บไปเลยวะ
ยังยัง
อืม มามา
ยัง
อืม จะมากปลาแดก
สดเลยอ่ะ
อืม
เอาปกติ
อืม อืม
โห
แซ่บ นัวมากเลยวะ อาหารญี่ปุ่นต้อง ไปลองเข้าเองมา
ใช่ ยังไม่โอนเลยเดี๋ยวค่อยโอน
เอาฉันไม่ได้เอาข้าวเหนียวออกมาตัวอยู่รถ
หอมปลาร้าเนี่ย
หอม
อืม
แบบ
เดี๋ยวไปเขาทำดอก
สวัสดี สวัสดีพี่น้องเด้อ
ใช่
อืม อันนี้ก็เส้น อาหารหลังหลัง
มามาสมาชิกใหม่
ไม่ อาหารหลังเงินออก
ชิมหน่อย
อ้าวชิมเลย
ชิมเส้นเส้น
อาหารหลังมัน
กดการผู้ลอง
เดียว
โอ้ยติดแห้งด้วย เลยอย่าติดแห้งค่ะ
กินเลย
มันก็ว่า
กินเลย
ป๊าดป๊าดป๊าด
อืม
เส้นมันยาว
ไม่ยาวหรอกวันนั้นยาวกว่านี้
อืม
อื้อหือ
ตั้งเหมือนกันแหละ
มองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
อ่ะเปิดแฟลชหรือยังอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึง อาหารอ่ะมันต้องเอียงถึงจะเห็น
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยน้ำปลาแดกย่อยหยดหยด
มันต้องเห็นแบบ
อืม
อย่างเงี้ยแบบพี่พี่แมวมันจะตั้งอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่มันต้องเห็น
อืม
แหงนไง
อืม
เงินออกเมื่อวาน
หาเรื่องว่าเขาฉันตื่นมาคนว่าฉันตื่นมากมันชอบไหม
ฟ้า เงินออกเมื่อวาน มาม่าว้าวุ่นเลยวันนี้
อืม
เขาลงไปว่าหันก็บอก
ลืมไหมเธอ
อันนี้น้ำอะไรบอกน้ำ
น้ำซอสไง
น้ำราด
เออน้ำราด
มันแซ่บแต่ปลาแดกเลยเนาะ
อืม
มันหอม
อยากกินข้าวคลุกกะปิแถว
ว้าวุ่นเลย
ตัวแดงขั้นบ่อน
นู้นทางนู้น ทางนู้นได้ข้าวคลุกกะปิวันนี้ฝั่งนู้นได้ข้าวคลุก
อืม
แม่
กะปิโอ้
ดูไข่ดูไข่
ยดูไหม เออ โอ้ยดูมะนาวดูไข่
อืม
แล้วก็มีเอาเอาราดราดน้ำซอส
อ่าราดราดซอสราดซอส
สวัสดีค่ะแจนพาชิมนะคะ
โอ้โห ย แล้วก็มีกุนชงกุนเชียง
วันนี้แจนจะมา
นู่นคุณเชียงอยู่เอ้ย
กี่บาทเนี่ย
หกสิบ
กล่องละหกสิบบาทคุ้มหม้อกล้องอะคุ้ม
กะปิค่ะนี่
กล่องอะคุ้ม
อืมน่ากิน
ใหญ่มาก
เสียงพี่
น่ากิน
กล้องนะคุ้มสุดยอดกล้องน่ะ
แมวน่าจะดังกว่านะ
กล่องอะสุดยอดแต่คุ้มอยู่ตามราคา
เสียงจะดังหน่อยแย่งซีนนะคะ
standard เขาด่าเขาแหละ standard เขา
ค่ะน่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ
standard
มาตรฐานการบริโภคยุคนี้
แมน
น่ารักแต่
ยุคดิจิตอลอืม
อร่อยนะคะ
ยุคดิจิตอลเดเทอร์ว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
อร่อยได้ไงยังไม่ได้กินเลย
เครื่องเยอะจุกๆด้วย
เออยังไม่ได้กินอร่อยแล้ว
เฮ้ยเราจะทำคลิปเอาไหมเอาใหม่
เอาบอกมันเออ
เองอะ เอาใหม่
อืม
เอาใหม่
เสียงกูจะแซ่บ
อืม
เริ่มกันเลยค่ะ
บีบมะนาวลงไป
อืม
แตงจะ
อืม
อืม
ปลากินไอ้
แตงจะมา
มาม่าจะไปกินน้ำเขาอีกปะเนี่ย
อืม อืมข้างหนึ่งกินมาม่าเหรอ
ทางไหน
ทางนี้กินมาม่ารีบปั่นมาม่า เปล่าเด้อ
อ๋อ
บ่เด้
เป็นหมูหวานค่ะอันนี้
แก้ว
อืม
น้ำปลาแดกมันขั้น
เป็นหมูหวาน
ฮะ
ใส่แต่มันน่ะมันเค็ม
แมนอันนี้อันนี้สดเห็นว่ามันต้องนี่สิเขาต้องสดคือจังน้ำข้าวปุ้นเศร้าล่ะตอนนี้เขาสิเป็นคือ
มีมะนาวด้วยนะมะนาวซีกอ่ะ บีบด้วยนะ
ก็
จังน้ำข้าวปุ้นเศร้า
มะนาวค่ะบีบลงไปด้วยเพื่อความนัวความแซ่บ
คันใส่แต่มันมันจะเค็มเนาะใช่ไหมเนาะ
อืมอืม
ก็คลุก
คือมือนั่น
คลุกกะปิจริงๆเลย
มันบ่มีน้ำมันแตก
น้ำ
อ่า
มันจังมันบ่ขุก
อืมอืมอืม
น่ากินเลยค่ะ
อันนี้นี่รสชาติคือจังข้าวปุ้นเศร้าเลย
น่ากินไหมคะ
อืม
บ่ค่อยกินข้าวปุ้นเศร้าหรอกแต่เดาเอา
อร่อยอยู่
อืม มันกับเศร้าคนละสูตรเนาะผมกันเนี่ยแต่ละจังหวัดด้วยหม่อง
ต้องลองต้องลองค่ะลอง
แต่อันนี้คือข้าวปุ้นเศร้าแล้วแม่ตำตัวอย่างเดียวนะ
ลอง
ข้าวปุ้นยี่สิบ
ตำตัว
ก็จะใส่
ข้าวปุ้นยี่สิบเด้อ
นะ
ข้าวปุ้นยี่สิบ
แตงกวา แล้วก็
สาวเด็ก
ลองกิน
อ๋อข้าวปุ้นเศร้ายี่สิบบาท
หมูหวานด้วยค่ะ
อืม
หวานแล้วก็หัวหอม
กินคำนั้นจะพอละ หาใครทำธุรกิจไป
อืม
ไปสู่มาทำธุรกิจ
อืม
รีบไปรีบไปทำธุรกิจ
อร่อยค่ะ
ของเรานี่ก็ธุรกิจเหมือนกันเนี่ย
อืมรายได้เสริม
ทำงานในโซเชียลเหมือนมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสน
รายรายได้
ที่ไหนได้
แต่ไม่ได้สักสลึงสักบาท
อืม
โอ้ย
ทำจนตาตกตาโปตาบวม
เราก็เลยว้าวุ่นเลย
ได้แล
ทำเพื่อควา
โอ้โ
้
ม
ห
วได้แล้วพี่หมอน
บันเทิงเฉยๆ
ทั้งเพจเฟซบุ๊ก
ห้าบาท
ยูทูบ TikTok โอ้
แต่
ทุกแพลตฟอร์ม
ย เออ
ไม่ได้เลย
ทำเหมือนแบบรายรับเดือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสน
ด้วย
ได้แล้วห้าบาท
รายได้พิเศษ
ไม่ได้ไม่ได้สักสลึง
ห้าบาท
อืมอืม
เลยตอนเนี้ย
ว่าอะไรจักบาทนี่จะเสีย
มันไม่อยากทำอ่ะ
อืม
อืม
ใส่กับแก้มลงไปค่ะแก้เลี่ยนค่ะ
เสียค่าโทรศัพท์
เธอเคยได้เท่าไหร่
เสียค่า
มีพริกด้วย
เธอเคยได้เท่าไหร่
วัตถุดิบ
กินจนอ้วนแล้วไหม
อืม
เธอเคยได้อยู่บ่
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้แล้ว
สักครั้งก็ไม่เคยได้หรอ
ไม่ให้แล้วเหรอ
อืมไม่รู้ว่าถั่วหรือพริกไอ้ที่หั่นซอยอ่ะ
จิ๊บ
ก็รวมกันเลยอ่ะ
ทำตัว รวมๆกัน
กูสร้างคนปาดหนากูวะ
อร่อยค่ะ
มาปาดหนากันด้วยเนี่ย
ไปบอกกล่องมาตั้งพี่
มือนี่ซ่อนซ้อมเต็มหนาเลยป่ะเนี่ย
กระดูกแล้วปะเนี่ย
อืม
ทางนู้นกระดกกระดกอาหารญี่ปุ่นหมอน
อร่อย
โอ้ยสร้างซ่อนวะตักเมื่อคืน ไอ้ชาเจเลยอ่ะ
ตามไปจบ
อืม ซื้อมาข้าวเหนียวมาซื้อข้าวเหนียวแขนอยู่หน้ารถบีเอ็ม
กินบักเขือเทศก่อน
ดับเบิลยูเอ็กซ์ คุณเออร่างเงินว้าว
แกนอยู่หน้ารถแกนอยู่หน้ารถคันแขนพ่วงมาเลย
แขนอยู่พ่วงมาไล่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
อ้าว
ตัว
รู้เดี๋ยวเว้ย ลืมซื้อข้าวเหนียวมาเฝ้า
เดี๋ยวมาเลย
ญาติว่าท่านมูเฝ้าแต่ตอนนี้เอาไว้ถ้าพูดอะไรนี่
เอาแล้วมา
เอ้ยเอาตอนสุดท้าย ของคลิปนี้
มื้อหน้าเอามาย้ำนะตีนไก่
อืม โอ้ ย
อืมโดนพริกเข้าให้ เผ็ดเลย
อืม
มื้อหน้าเอามาย้ำตีนไก่นะ
อืม เขากินสามคน เห็นไหมขนาดที่ทำนี่เลยมื้อนี้ขอบคุณห่อเดียวเนาะอืมแต่ห่อสองห่อจะวางอะไรแบบ
อืดก็หมด
คือเก่าเด็กน้อยซุมนี้ก็สิกินนะเด้ถ้ามันหลายน่ะ
ไม่หมดอิ่ม อ๋อแม่โย่แต่ไม่คนกินจอย เขาจะว่ากินดิ
เพิ่นย่านสูบ่กินน้ำเพิ่นเพิ่นเลยบ่เอามาหลาย
อืมอ่ะ แสดงว่า นัวนัวมื้อนี้นัวนัวถาดพาข้าวใหญ่มูมามถาดพาข้าวใหญ่ แต่แต่ถาดใหญ่จะซื้อดอกอาหารบ่ใหญ่เดี๋ยวมื้อรุ่นสิซื้อไอ้ปูอลาสก้าเนาะมันกุ้งมังกรจังซี่เนาะเอามาผาดผาดผาดจังซี่เลยเนาะ
เจอปูแปะเข้าไป
ปรากฏว่าเดี๋ยวเธอไปวิลลาซื้อกุ้งฝอยมาจากสองขีด
เมื่อนั้นเขามาส่งกุ้งฝอยอยู่ร้านขายปลาว่ากับว่าเขาสิแวะซื้ออยู่
โอเคโอเคคลิปยาวคลิปยาวอู้กี่การตัดหนึ่งสิบห้านาทีอยู่เดี๋ยวนี้ฉันต้องไปตัดอีกใส่เวลานี่
ไปตัดเสียงออกพร้อม
อืม ขอบคุณทุกการรับชม
ตัดเสียงออกพร้อม
ทุกการไลค์วิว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 นี่ หลังจากเวลาผ่านไปสิบห้านาทีตูน
บ่เหลือ
เอ้ยแม่ครัวยังมาท่านเศร้าอยู่แม่ครัวยังมาท่านเศร้าอยู่ <laughs> คือสิเสียบกระแตปวดอุ้ยเก็บเรียบเลยเรียบราบราบเรียบเลยโอ้โหก่อนและหลัง